สวัสดีครับผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทองกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับสั้นๆและก็กระชับแล้วก็จะมาแนะนำจุดที่จะเข้าซื้อจุดที่จะขายทำให้ทองคำประจำวันพฤหัสบดีต้นเดือนที่1มิถุนายน 2566 ทองลงต่ำนะครับในช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้นะครับภาพรวมเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นสถานะขาขึ้นนะครับแม้จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างซึ่งหากการย่อตัวลงวันนี้นะครับยังไม่หลุดต่ำกว่า 1,950 เหรียญยังมีโอกาสครับที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับแนะนำนะครับว่าเล่นสั้นรอจังหวะในการย่อซื้อตามแนวรับรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ใหม่ ออมทองกับ ausiris วันนี้ ยิ่งออมยิ่งได้ ausiris สมทบเงินออมสูงสุด 800 บาท เริ่มต้นออม 1,000 บาท เพียงเปิดบัญชีออมทองใหม่ เปิดบัญชีออมทอง ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
เริ่มต้นมาดูกันในส่วนของราคาทองคำบ้านเรากันก่อนครับตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำช่วงบ่ายมานี้นะครับมีการประกาศออกมาเป็นครั้งที่2ล่าสุดก็คือเมื่อตอนเที่ยง32นาทีทองคำแท่ง 9.5 นะครับสมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ 32,300 บาทรับซื้อคืนครับ 32,200 บาททองรูปพรรณครับขายออกจะอยู่ที่ 32,800 บาทรับซื้อคืนนะครับ 31,623 บาทประกาศออกมาเป็นครั้งที่2นะครับราคาเนี่ยปรับบวกเพิ่มมา50บาทนะครับจากการประกาศครั้งแรกแต่ก็บวกถึง100บาทเลยทีเดียวนะครับจากราคาของปิดของเมื่อวานนี้ มาดูกันในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทาง ausiris กันบ้างครับในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทาง ausiris นะครับ 96.5 เนี่ย ausiris นะครับรับซื้อคืนจะอยู่ที่ 32,179 บาทครับขายออกนะครับจะอยู่ที่ 32,219 บาทนะครับก็มีแนวโน้มนะครับว่าราคาสมาคมเนี่ยจะมีการปรับลงอีก50บาทนะครับก็จะไปเท่ากับราคาประกาศครั้งแรกครับข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับราคาทองคำปิดบวกได้ต่อเนื่องนะครับในเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยที่ได้รับปัจจัยหนุนครับจากการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ10ปีนะครับปรับตัวลงสู่ระดับ 3.66% เลยทีเดียวทำให้ทองคำครับปรับตัวพุ่งขึ้นมาแตะ 1,975 เหรียญได้ฟื้นตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดนะครับในรอบ2เดือนเลยทีเดียวบนความกังวลครับที่ว่าทางเฟดเนี่ยจะยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีกนะครับหรือว่าคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมในเดือนมิถุนายนกลางเดือนนี้นะครับในขณะที่ตลาดนะครับยังคงให้ความสำคัญครับกับการลงมตินะครับเพื่อเพิ่มเพดานหนี้ของทางสหรัฐนะครับล่าสุดนะครับเหมือนว่าทางสหรัฐเนี่ยจะสามารถพูดคุยตกลงเรื่องขยายเพดานหนี้ได้แล้วเหลือเพียงขั้นตอนในการทำเอกสารไม่เท่าไหร่เท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามครับตัวเลขการจ้างงานนะครับคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยจะยังคงมีความสำคัญต่อเฟดนะครับที่จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ทางเฟดเนี่ยเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีกหรือไม่นะครับอย่างไรก็ต้องมาติดตามตัวเลขการจ้างงานในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้ครับคืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหลายตัวเลยทีเดียวครับก็คาดว่าราคาทองคำนะครับน่าที่จะผันผวนรุนแรงได้ถ้าอย่างไงก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับตัวเลขแรกนะครับตอนทุ่ม15นาทีเป็นในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับของภาคเอกชนครับโดยตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับอยู่ที่ 173,000 รายครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 296,000 รายทีนี้นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วเนี่ยตัวเลขการจ้างงานออกมาลดลงนะครับหรือว่าลดน้อยลงจากครั้งก่อนตรงนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นปัจจัยที่ หนุนต่อราคาทองคำได้ครับถัดมาครับเวลาเดียวกันเลยตอนทุ่ม15 นาทีเป็นในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับโดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ 236,000 รายครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ 229,000 รายทีนี้นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับคนว่างงานเพิ่มขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็จะถือเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำเช่นกันนะครับ ถัดมาครับตอนเวลา 3 ทุ่มเป็นในส่วนของดัชนี PMI ครับภาคการผลิตจากสถาบัน ISM นะครับโดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับลดลงจากเดิมเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 47 นะครับตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 47.1 ครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาลดลงตามที่คาดไว้นะครับตรงนี้ก็จะถือเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำเช่นกันนะครับ ตัวเลขสุดท้ายครับตอนเวลา 3 ทุ่มดัชนีภาคการผลิตนะครับจากสถาบัน ISM เหมือนกันนะครับโดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงเช่นกันนะครับอยู่ที่ 52.4 นะครับตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 53.2 นะครับทีนี้นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาลดลงตามคาดนะครับหรือว่าลดน้อยลงจากครั้งก่อนก็จะถือเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำเช่นกันนะครับเท่ากับว่าคืนนี้นะครับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเนี่ยบ่งชี้นะครับไปในทิศทางที่หนุนต่อราคาทองคำครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางนี้หรือไม่นะครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวพุ่งขึ้นมาครับทำจุดสูงสุดจะอยู่ที่ 1,974 เหรียญปรับตัวลงไปต่ำสุดครับจะอยู่ที่ 1,953 เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด 21 เหรียญเลยทีเดียวครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้ ในส่วนของราคาจากทางออสนะครับฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 32,315 บาทครับฝั่งขายออกนะครับก็ลงมาต่ำสุดจะอยู่แถวๆ 32,075 บาท ด้านกองทุน SPDR นะครับกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำวันนี้นะครับไม่ได้มีการซื้อเข้ามาเพิ่มหรือว่าขายออกไปแต่อย่างใดนะครับล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ 939.56 ตันนะครับแต่เมื่อวานนี้นะครับกองทุน SPDR เนี่ยมีการระบายของมาครับตันกว่าๆเลยทีเดียวกองทุน SPDR นะครับมีการขายปิดท้ายเดือนแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ยังคงมองว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้ครับ สำหรับในส่วนของเงินบาทนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะผันผวนเลยทีเดียวครับช่วงเช้าเนี่ยเปิดตลาดมานะครับราคาเงินบาทเนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นก่อนครับก่อนที่ในช่วงบ่ายนะครับจะมีการปรับตัวอ่อนค่าหลังจากที่สกุลเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาครับโดยที่กนง.นะครับมีมติเอกฉันท์เลยทีเดียวครับที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามนโยบายนะครับ 0.25% ต่อปีครับสู่ระดับ 2% โดยที่มีความเห็นนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยมีแนวโน้มครับที่จะมีการขยายตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ระดับ 34.70 นะครับถึง 34.90 บาทต่อดอลลาร์ครับกรอบแนวรับนะครับจะอยู่ที่ 34.70 ครับกรอบแนวต้านนะครับก็จะอยู่ที่ 34.90 นะครับบาทต่อดอลลาร์ล่าสุดในส่วนของเงินบาทนะครับก็ปรับตัวอ่อนค่านะครับมาใกล้ๆแนวต้านครับอยู่ที่ 34.85 บาทต่อดอลลาร์นะครับเงินบาทอ่อนค่านะครับตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในบ้านเรานะครับ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับยังคงใกล้เคียงกับระดับสูงสุดในรอบ10 สัปดาห์นะครับในเดือนพฤษภาคมโดยที่ในส่วนของดอลลาร์นะครับก็ได้รับแรงหนุนนะครับจากการคาดการณ์นะครับที่ว่าอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดเนี่ยจะยังคงมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับเป็นเวลานานโดยที่ในขณะนี้นะครับตลาดเนี่ยกำลังรอดูข้อมูลนะครับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะมีการเปิดเผยในคืนวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อรอดูสัญญาณนะครับที่เป็นไปได้มากขึ้นเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินของทางเฟดครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของดอลลาร์นะครับก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับอยู่ที่ 104.47 จุดนะครับดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นกลับขึ้นมาแข็งค่าได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำโลกอยู่ครับสำหรับในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคจากในกราฟ Time Frame ราย4ชั่วโมงหลังจากที่ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับสามารถที่จะทะลุแนวต้านสำคัญนะครับ 1,965 เหรียญขึ้นไปได้แต่ในภาพรวมนะครับยังไม่ถือว่าเป็นสถานะขาขึ้นเนื่องจากว่ายังคงมีแนวต้านสำคัญนะที่ยังคงรออยู่ถัดไปนะครับ 1,975 เหรียญและที่สำคัญเลยครับ 1,985 เหรียญนะครับที่รออยู่ตรง 1,985 เหรียญนี่แหละครับที่จะเป็นจุดวัดใจครับว่าราคาเนี่ยจะไปต่อได้หรือไม่นะครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับมีแรงขายเข้ามาครับทำให้เกิดในส่วนของรูปแบบแท่งเทียนที่เรียกกันว่า bearish engulfing ครับ ซึ่งเป็นสัญญาณนะครับบ่งชี้ถึงการปรับตัวลงครับทีนี้นะครับหากราคาเนี่ยจะกลับขึ้นไปได้นะครับราคาจะต้องยืนอยู่เหนือหรือปิดอยู่เหนือแถวๆ 1,965 เหรียญเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับในขั้นแรกซึ่งจะทะลุผ่านไปได้หรือไม่นั้นนะครับต้องมารอดูคืนนี้อีกทีนึงนะครับหากไม่สามารถยืนได้นะครับก็มีโอกาสครับที่จะเจอแรงขายเนี่ยย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้นะครับก็อาจจะลงมาหาแนวรับ 1,940 เหรียญ 1,930 เหรียญนะครับที่ราคาเนี่ยเคยปรับตัวลงมานะครับถ้าอย่างไงก็ระมัดระวังกันไปด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสัญญาณ RSI นะครับก็ขึ้นตัวอยู่ที่เส้นระดับ 50% พอดีเลยนะครับ บ่งบอกนะครับถึงราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อหรือเลือกที่จะลงก็ได้นะครับแต่ลักษณะนี้ก็คือปรับชี้ลงนะครับให้น้ำหนักไปทางย่อลงมากกว่านะครับโดยที่มุมมองวันนี้นะครับก็คาดว่าราคาเนี่ยจะมีการปรับย่อตัวลงมาก่อนนะครับแล้วก็สามารถดีดกลับขึ้นไปได้แต่ก็น่าจะไปติดแนวต้านสำคัญนะครับ 1,975 เหรียญที่ยังคงรออยู่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือราคานะครับมีการปรับย่อตัวลงมาก่อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมองว่าการเก็งกำไรในทางขาขึ้นฝั่งซื้อนะครับยังคงได้เปรียบอยู่เล็กๆครับรอราคานะครับย่อมาตามกรอบแนวรับหรือจะตั้งรอราคาไว้ก็ทำได้นะครับแนะนำว่าทำกำไรสั้นๆนะครับเป็นรอบๆไปก่อนนะครับในช่วงนี้ โดยแนวรับแรกนะครับของวันนี้นะครับที่จะแนะนำเลยก็คือบริเวณนี้ครับ 1,950 เหรียญกับ 1,940 เหรียญนะครับซึ่งเป็นแนวรับนะครับเส้น EMA 100 วันนะครับ โดยที่ราคาทองคำแท่ง 90.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 32,150 บาทถึง 32,050 บาทนะครับ เป้าหมายทำกำไรนะครับเมื่อราคานะครับมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับก็สามารถที่จะแบ่งปิดทำกำไรบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับโดยที่แนวต้านแรกของวันนี้นะครับที่จะแนะนำเลยก็คือบริเวณนี้ครับ 1,965 เหรียญนะครับกับอีกแนวต้านหนึ่งก็คือ 1,975 เหรียญนะครับ2แนวต้านนี้ครับโดยที่ราคาทองคำแท่ง 90.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 32,350 บาทถึง 32,500 บาทนะครับโดยผมคิดจากค่าเงินบาทนะครับจะอยู่ที่ 34.85 บาทนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเมื่อราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับค่าเงินบาทเนี่ยจะมีการปรับตัวแข็งค่าไปถึงเท่าไหร่ ทีนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยตรงนี้นะครับยังคงพอที่จะเสี่ยงถือรอไปได้อีกนะครับอาจจะรอไปขายแถวๆ 32,300 32,400 เนี่ยแล้วค่อยไปปิดนะครับก็ยังคงพอทำได้แต่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ไม่อยากเสี่ยงนะครับ อาจจะราคานะครับกำไรเล็กน้อยนะครับหรือว่าเท่าทุนเนี่ยก็อาจจะแบ่งปิด ออกไปก่อนสักบางส่วนก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเสี่ยงถือรอไว้ก็ยังคงพอทำได้อยู่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ต้องการจะถือทองคำแท่งระยะสั้นๆนะครับเล่นเป็นรอบๆนะครับสามารถที่จะแนะนำว่าเก็งกำไรในกรอบ 32,100 32,300 เนี่ยตรงนี้ยังคงพอทำได้อยู่นะครับในส่วนของทองคำแท่งระยะยาวนะครับช่วงนี้ก็คงยังคงต้องรอดูไปก่อนนะครับเพราะว่าคาดว่าราคาเนี่ยจะมีการเลือกทิศทางอีกทีหนึ่งนะครับแนะนำว่ามือว่างๆไว้ก่อนนะครับหรือจะรอหลังประกาศตัวเลขการจ้างงานตรงนั้นก็ยังคงพอรอได้อยู่นะครับแต่นะครับถ้าราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมามากๆนะครับอาจจะมาหลุดแถวๆ 32,000 ต้นๆนะครับหรือว่า 32,000 เนี่ยตรงนั้นยังคงพอที่จะสามารถทยอยเก็บสะสมได้เช่นกันนะครับ สำหรับในส่วนของวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและก็รับชมมาโดยตลอดถ้าอย่างไรนะครับก็ขอให้วันนี้นะครับพี่ๆทุกท่านโชคดีมีกำไรทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ